สวัสดีครับน้องก้าครับ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
บ่พ้อกันโดนเป็นยังไงร่ำรวยร่ำซ้ำ
โอ้คิดฮอด <chuckles>
อยู่ดีมีแฮง
คิดฮอดพ.ศ.
ครับโอ้ขอบคุณหลายๆคิดฮอดคือกัน
ครับ เป็นตาหนาวเนาะครับทางพู้น
ครับโอ้หนาวครับ
ถ่าย
คิดฮอดพี่น้อง FC
ครับ
ถ่ายนะ
คิดฮอด ทีมงานหลายๆคนนะ
ครับผม
ฟังแต่ข่าว
ครับ
เป็นยังไงที่ผ่านมาน้องกางวดที่ผ่านมา
ก็ ได้มาเรื่อยๆนะครับทั้ง
ได้มาตลอดเลยบ่ครับ
แม่นครับทั้งรายวันทั้งรัฐบาล ครับ
ปู่เพิ่นให้ดีน้องกาเนาะ
แม่นครับ บ่เคยถูกเลขท้ายก็ถูก เลขท้ายก็ติดต่อกันมา2งวดครับ เลขท้ายลอตเตอรี่
ขายลอตเตอรี่น่ะสองงวดแล้วแม่นบ่
ครับแล้วก็ แม่นครับ งวดแรกก็ได้5ใบ งวดที่2ก็ของแอดใหม่ เพิ่นได้2ใบ
โอ้
ครับ
ตลอด
ก็ได้ลอตเตอรี่นำก็ได้อิหยังก็เพิ่น2ตัว3ตัวพร้อม
ครับ
ครับผมก็ได้
สองตัวไทย
95
แม่น
สามตัวไทย
ก็หลายใบแม่นบ่ครับ
95นี่หลายใบแต่ขึ้นเงินบ่ได้ <chuckles>
ถือแต่เลขแต่เงินบ่ได้
ครับ
อันนี้เป็นรางวัลที่หกเนาะเก้าหาเนาะ
แม่นครับผม
เป็นรางวัลที่หก เลยบ่ได้ไปขึ้นเงิน
ครับ ก็บนว่าให้3ตัวบน เพิ่นก็ออกบนอีหลี ถ้าเอาลงล่างนี่ก็สิได้อยู่ ได้หลายอยู่ ก็ไปซื้อแต่ตัวเดียวเลย 095 059 ครับ วันนี้ก็เลยย้านซื้อบ่ได้อีกก็เลยซื้อไว้ตั้งแต่ต่องวดเลย
ซื้อไว้แล้วบัดนี้
แม่นครับ ซื้อไว้แล้วก็มาบนกลางดึกหลังจากกลับมาจากพัทยา
ครับ
มาบนแล้วก็ไปหาลอตเตอรี่อีกบัดนี้ ซื้อไว้แล้วก็ยังไปหาลอตเตอรี่ <chuckles> ครับ ก็เลยซื้อไว้ ครับ
อืม
ก็ฝันเห็นปู่ ปู่มาร้องบอกแต่เพิ่นบอกรายวันดอก มื้อนี้ผมว่าจะตามเป็น 201
มื้อนี้ติ
เพิ่นบอกเมื่อวาน
อ๋อเพิ่นบอ
เมื่อวาน
รายวัน
กว่าอันนี้เป็นรายวันเนาะ
มันบ่ออก ครับก็เลยว่าจะมาตามเบิ่งมื้อนี้
มาสิมาตามมาซั่นอันนี้
ครับ ตามเป็น 201
รายวัน
แม่นครับ
อืม
แต่เลขบนปู่น่ะ ผมบนเป็น 517 อันนี้บน
อันนี้เลขบนมันบ่ตัวนี้
แม่นหลังจากกลับมาจากพัทยา
บนให้ออก
ครับ แม่นบนให้ออก
บนให้ออก 517
บนให้ออก
ก็บนกับปู่นี่ก็เพิ่งบนได้2งวดก็เข้าถึง2งวดเลยครับ
ที่ได้นี่เป็นบนมันบ่น้องกา
แม่นครับที่ได้ เมื่อก่อนนั้นได้5ใบลอตเตอรี่
โอ้กับปูก็ให้คักเนาะ
ครับ งวด2เพิ่นให้2ตัว สงสัยเอาเงินไปถวายเพิ่นน่ะ ถวายว่าจะสร้างปู่วิรูปักษ์ บัดนี้ลมหัวกุดใหญ่มาหอบเงินปลิวลงหมดเลย
แม่นวลเบิ่งคลิปอยู่
สง <chuckles> บัดนี้เลข ไอ้กระสอบปลิวขึ้นไปอยู่ทางเทิง
อืม
FC ก็เลยว่าออกแล้วออกด้านบนแท้ๆเพิ่นว่าเลขบนเนาะ
แม่น อืม
ที่บนไว้ก็เลย
ครับ
แม่น
ว่ากัน
โอ้ที่บนไว้นี่
แม่นครับ
ครับ
เอากระสอบขึ้นเทิงหลังคา
ออกบนคักๆ กระสอบปลิวไว้เทิงหลังคา
อันนี้ที่บนวันนี้1 มีนาคม2567บน517เนาะ
แม่นครับ ครับผม
สามตัวเด็ด
บนไว้3ตัว หลังจากบนกับปู่ไว้ประมาณคืนที่3มาฝันเห็นรถคันดำแต่เลยปกติถ้าฝันเห็นรถคันนี้มันสิออกรายวัน ฝันผมก็ซื้อไว้มันบ่ออกผมก็เลยคิดว่ามันสิไปออกรัฐบาล
มันสิเป็นรัฐบาลไทย
แม่นครับเพราะว่ามันก็ฝันแปลกอยู่บ่ได้ตำ ขี่ไปกับแอดใหม่ ขี่ไปตามทางตามหยังน่ะบ่ได้ตำแต่มีคนฮ้องบอกว่ารถไปตำอิหยังมากันชนทางหน้าหลุดออกหมดเลย
โอ
ครับ
้
หลุดออกหมดผมก็เลยไปเถียงเขาว่ามันบ่ได้ตำผมบ่ได้ขี่ตำหยังเดะผมมาปกติถ้าตำมันก็ได้ต้องได้ยินเสียงว่าจั่งซี้ ผมก็เลยลงไปเบิ่งหน้ารถ หลุดออกหมดเหลือแต่ป้ายทะเบียน
อืม
ครับ6322
เลยคิดว่า
6322
แม่นครับ
สิเอามาลงทุน
แม่นครับกันไว้
รายวัน
เป็นรัฐบาลไทย
รัฐบาลไทยครับเพราะว่าฝันมื้อวานนี่มันบ่ออก
โอ้ โอ้
แม่นครับมันบ่ออกแล้วผมคิดว่าสิไปรัฐบาล
สิไปรัฐบาลเลยบัดนี้
ครับแต่งวดนั้นฝันว่า ฝันเกี่ยวกับรถนี่ล่ะด้านหน้าชนกันจั่งซี้ล่ะ ผมไปได้ของเพื่อนบ้าน63บัดนี้มื้อถัดมาก็หวยใหญ่ออกงวดนั้นผมก็เลยบ่ซื้อผมว่าผมได้ เลขไอ้
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านแล้วมันบ่ออกดอกผมก็เลยว่าผมก็เลยไปออกอีก ครับ ได้แล้วก็เลยบ่เอาอีกงวด63แต่งวดนี้ฝันว่าฝันเห็น ทางหน้ามันหลุดออก
วันว่าทางหน้ารถออก
แม่นครับหลุดออกเพิ่นว่าชนกันนั่นล่ะแต่ผมว่ามันบ่ได้ตำเพราะว่า คนขับมันบ่ได้ตำกันนะครับผม ครับก็เลยลงไปเบิ่งก็หลุดออกคือเพิ่นว่าน่ะเหลือแต่ฝากระโปรงหน้า กับป้ายทะเบียน ครับ ผมก็เลยคิดว่าจะลงทุน นี่ล่ะด้านหน้า
คือชุดนี้เสียมาเป็นรัฐบาลไทยสำหรับงวดนี้
แม่น
ด้านหน้า
กับเลข
ครับผม
คือ 63
ที่ขอปู
ครับ
62
กับเลขที่บนปูแม่นบ่
ตัวที่จะจัดไว้ก็เป็น63กับ62ว่าบนปู่นี่ก็สิซื้อไว้เลขบน ตัวนี้ก็ความฝันเจ้าของก็สิเอาแค่2ตัว
จะเอาเป็น6362แม่นบ่ที่วงกลมไว้แม่นบ่
แม่นครับ แม่นครับ63กับ62
อันนี้ ที่เน้นไปทางล่างแม่นบ่น้องกาชุดนี้
แม่นครับเน้นไปทางล่างครับ
เน้นไปทางลุ่ม
ครับถ้าบนก็สิคิดว่าย้านมันเป็นแบบนี้แหมครับ ย้านมันเป็นชุด คิดว่า
คันมันไปบนติ
แม่นย้านเลขย้านที่เลขบนปู่ย้านมันดังแล้วมันซื้อบ่ได้ย้านเขาพลิก
จ้ะ
แม่นครับเพราะว่าเราก็บ่รู้เนาะว่ามันสิออกไปแบบใด
แม่นมันก็บ่ฮู้
แม่นครับ บ่แน่ เพิ่นอาจจะให้โชคแม่ย่านางให้โชคอาจจะ ลอยมาแบบนี้ก็ได้
บ่แน่แหล้วแม่ย่านางมันเพิ่นก็บ่แน่เดะแม่ย่านางเนาะเพิ่นให้โชคมาตลอดกันมัน
<chuckles> แม่นครับ ครับ แม่น แต่คันเวลาไปซื้อของมาไหว้ปู่ไหว้หยังมันก็มักออก
พูดถึง แม่ย่านางนี่ก็สุดยอดดีคือกันน่ะ
แม่น
ออกตลอดคือกัน
คันพาเพิ่นไปเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังแล้ว มักเป็น
เจ้า
แต่หลักๆนี่ก็ นี่ล่ะมักเลขของปู่นี่ล่ะครับ
เอาเพิ่นน้องกามักตัวใดที่สุด
มักเลขบนปู่ครับ
มักเลขบน
แม่นครับงวดก่อนนี่ก็เทั้งเลขฝันแล้วก็เลขบนก็มักเลขที่ว่าบนปู่นี่ล่ะเพราะว่า
พี่น้อง FC ครับ
ได้กับปู่ครับ
ให้ไปตัดเอาเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับผมตัดเอา
ตัดเอาเลขบนปู
ว่าจะมีชุดเดียว ขอแค่ชุดเดียว
ครับ แล้วก็น้องกาว่าเลขชุดนี้น่าจะเน้นไปที่บนพร้อม
แม่นครับเน้นไปที่บน
เน้นไปที่บน
เพราะว่ามันออกบนไปหลาย
ครับ ก็ถือว่าเลขบ่หลาย
ครับ
เล่นง่ายตัดง่ายเนาะ
ครับ
ตัวที่สิลงทุน สรุปมักที่สุดบัดนี้น้องกาเลขที่มักที่สุด
มักที่สุดนี่กันนี่ด้วยครับผม517
517เลยบ่อันนี้คือตัวเด่นเลย
ถ้าสองตัวสองตัวนี่ก็จะเป็น63กับ62ครับผม
63กับ62เนาะอันนี้เลข
หกบ่หมุนบ่น้องก้า
หกบ่หมุนครับผมบ่ต้องหมุน
หกบ่หมุนเพราะว่า
ครับเพราะว่าทุนบ่หลาย ครับ
เอาตรงๆเลย
ครับเอาตรงๆเลยครับ
ตัวเน้น517
ตัวเน้นตัวนั้นก็คือ517เด้อให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเอาเนาะ
นี่คือเน้นบน
เป็นแนวทางครับ โอเคแล้วเนาะขอบคุณน้องกายหลายๆมื้อนี้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ